ความร่วมมือกับไอฉีอีเรื่องนี้ยิ่งใหญ่มาก
ครับก็เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นะครับภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์ของจีนนะครับก็เรียกได้ว่าอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับแล้วก็เป็น masterpiece ของเฉินหลงอย่างที่เราทราบนะครับแล้วก็ทำรายได้อันดับหนึ่งนะฮะทั้งจีนทั้งเอเชียเลยนะครับก็ฝาก พี่ๆแล้วก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากเลยที่ให้เกียรติมา
โอ้ยขอบคุณเช่นกันครับ
ยินดีมากครับ
จัดกิจกรรมร่วมกับเรานะครับก็อยากให้แฟนคลับนะครับได้ชมภาพยนตร์แล้วก็เรากับไอฉียี่ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ได้ทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันแล้วก็มีโปรเจกต์อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นหนังจีนอีกหลายๆเรื่องที่จะเอาเข้ามาแล้วก็รวมถึงเราอยากทำหนังไทยที่มี super fan base อย่างนี้เอาไปเมืองจีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดกิจกรรมร่วมกันกับน้องๆสองคนนะครับ
แต่เห็นเลือก The Shadow Age มาเปิดตัวยิ่งใหญ่ต้องมีอะไรพิเศษใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็เรียกได้ว่าทั้ง production ทั้งดารานักแสดงแล้วก็จริงๆนักแสดงอาจจะเป็นเฉินหลงใช่ไหมฮะเป็นดารานำแต่ว่านักแสดงสมทบเองก็คือ ค่อนข้างที่จะแฟนคลับเยอะมากๆเดี๋ยวจะได้เห็นอยู่เดี๋ยวน้องๆคงจะได้ดูในโรงภาพยนตร์นะครับต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
spoil ความน่าสนใจนิดนึงของหนังเรื่องนี้
ก็ ถ้าถามผมคิดว่าเป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่ตื่นเต้นที่สุดในของเฉินหลงเลยแล้วเขาก็เล่นแบบเต็มที่มากๆนะครับทั้งบทบู๊คิวบู๊แล้วก็ ก็จะเห็นได้จาก feedback มาถ้าเข้าไปดูในโซเชียลก็จะไม่ได้เป็นแค่หนังเรื่องหนึ่งของเฉินหลงแต่จะ engagement สูงมากแล้วก็ทุกๆประเทศเกิดเหตุการณ์เดียวกันเลยก็คือแฟนคลับของเฉินหลง ที่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็กระโดดเข้ามาเล่นกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
คาดหวังไว้ยังไงบ้าง
ก็คาดหวังว่าอยากให้เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดของเฉินหลงในประเทศไทยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างทาง M Studio เองกับทาง iQIYI ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเราได้ซูเปอร์สตาร์อย่างน้องๆมาช่วยกันจัดกิจกรรมแล้วก็แฟนคลับ
ครับ
เยอะมากๆที่คิดว่าแฟนคลับรุ่นใหม่เองก็น่าจะชอบหนังเรื่องนี้แล้วแฟนคลับเก่าๆนี่ผมว่าต้องปลื้มมากๆครับ
แฟนคลับรุ่นใหม่เป็นไงกับเฉินหลงบ้าง
ครับ ก็อย่างที่เก่งบอกว่าเก่งเติบโตมากับพี่เฉินหลงมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วก็แบบเราติดตามผลงานมาตั้งแต่เด็กแบบเก่งๆเชื่อว่าทุกคนแบบเติบโตมากับเฉินหลงแน่นอนครับก็
พี่แหละ <laughs>
เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งที่พี่เชษบอกว่าเป็นหนังที่แบบฟอร์มยักษ์มากๆแล้วก็อยากให้คนไทยได้ดูเหมือนกันเพราะว่า ต่างประเทศก็แบบก็บูมมากอะไรแบบนี้ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาดูกับพี่ๆก็หวังว่าจะ happy ไปกับพวกเราครับ
ใช่ ก็หวังว่าแฟนๆของพวกเราจะบอกต่อแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้แฟนๆของพวกเราก็เริ่มขยายฐานไปหลากหลายอายุมากตั้งแต่เรา
ครับ
on เขมจิราไปเนาะเราก็คิดว่าน่าจะได้เห็นแฟนๆเด็กรุ่นใหม่ด้วยที่แบบขยับเข้ามาดูแบบเฉินหลงมากขึ้นไม่ใช่แค่พวกเราที่แบบเติบโตมากับเฉินหลงอะไรเงี้ยแต่ว่าแฟนๆรุ่นใหม่เนี่ยก็คิดว่าน่าอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าคนสำคัญกลุ่มใหม่เหมือนกันที่อาจจะพาหนังเรื่องนี้แบบ รายได้พาไปไกลเหมือนกันในประเทศไทยเลยครับก็หวังว่าหลายๆคนจะเริ่มแบบ เฮ้ยหันมาดูเรื่องนี้จริงเพราะว่าด้วยตัวสถิติที่มันเกิดขึ้นเนาะมันก็ค่อนข้างเป็นปรากฏการณ์เหมือนกันสำหรับเราอะไรเงี้ยก็
ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบโหน่าดูแล้วก็อยากให้ทุกคนชวนกันมาดูมาก
ให้คุณเชษฝากความน่าติดตามความยิ่งใหญ่
ได้ครับ <laughs> ครับก็จริงๆก็ฝากนะครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ฝากน้องสองคนด้วยก็จริงๆในตลาดจีนเองก็ชื่นชมคอนเทนต์ไทยมากๆนะครับแล้วก็ชื่นชมนักแสดงไทยมากๆคงเหมือนที่เราทราบจากข่าวครับว่าคนจีนก็รักในคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นหนังไทยซีรีส์ไทยแล้วก็ศิลปินไทยนักแสดงไทยอย่างเงี้ยครับในทางกลับกันผมว่าฝั่งไทยเองเราก็ มีความรักแล้วก็มีความติดตามในข่าวสารของคอนเทนต์จีนมาสม่ำเสมอนะครับก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์ที่น่าจะเป็นอีกหนึ่ง คอนเทนต์ที่คนไทยน่าจะชอบแล้วก็เราก็หวังว่าเป็นความร่วมมือครั้งนี้ก็จะนำไปสู่ความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนอกจากจะนำเข้าหนังจีนเข้ามาเพิ่มแล้วเราก็มีการส่งคอนเทนต์ไทยไปที่เมืองจีนด้วยหรือแม้กระทั่งหนังเมื่อกี้คุยกับทางไอฉียีก็ยังพอเขาเห็นบรรยากาศ พี่ๆน้องๆแฟนคลับสื่อมวลชนเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาอยากจะทำหนังไทยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ว่าก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ว่าเราจับมือกันครั้งนี้แล้วก็อยากให้ฝากคนไทยช่วยกันสนับสนุนหนังเรื่องนี้กันครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ